สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่เกม CookierunKingdom นะคะ คลิปนี้เราจะมาแนะนำทีมลงด่านสำรวจ 11-27 ของโหมดความมืดกันนะ ถือว่าเป็นอีกด่านที่มีความยากที่แบบว่ามากแบบหินมากๆเหมือนกันนะคะสำหรับด่านนี้ ตอนแรกคิดว่า 23 ว่ายากแล้วเจอ 27 ด้วยแบบโอ้ก็ยากไปอีกเนาะ แต่ว่าถ้าเพื่อนไหนผ่านด่านนี้แล้วก็มีทีมไหนที่อยากจะแนะนำหรือมีตัวไหนที่อยากจะบอกมาแชร์กันก็สามารถแชร์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปดูทีมที่เราใช้กันก่อนดีกว่าเนาะว่าเราใช้ทีมแบบไหนสำหรับด่านนี้กันบ้างนะคะ ทีมที่เราจะใช้ในด่านความมืด 11-27 นะคะ เราจะใช้เป็นทีมนี้เลยนะ จะเป็น 5 ตัวหลักนี้นะคะ แนวหน้านะตัวแรกเราจะใช้เป็นตัวน้องเคฟนะ น้องเคฟเราจะให้เป็นตัวแท้งยืนเดี่ยวของทีมไปเลยนะ ตอนนี้น้องเคฟของเราอยู่ที่เลเวล 60 นะคะ ดาวอยู่ที่ 5 ดาวนะสำหรับตัวท็อปปิ้งที่เราใส่กับคุกกี้รสเคฟสตรอเบอรี่ตัวนี้นะคะ เราใส่เป็นท็อปปิ้ง cool time ทั้ง 5 ชิ้นเลยนะ ทั้ง 5 ชิ้นก็บวกเต็ม max 12 ทั้ง 5 ชิ้นนะคะ พลังต่อสู้ของน้องเคฟตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 97,000 นะคะ แล้วก็พลังชีวิตอยู่ที่ประมาณ 160,000 เนาะ พลังโจมตีตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 18,000 นะคะสำหรับตัวเอฟเฟกที่เราจะเน้นของท็อปปิ้งตัวนี้นะ เราจะเน้นไปที่ลดความเสียหายแล้วก็ cool time เป็นหลักนะคะ เพราะว่าตัวน้องเคฟเนี่ยมันเป็นตัวแท้งของทีมแบบว่าเป็นตัวเดียวของทีมเลยนะ เราก็อยากจะให้น้องอ่ะถึกๆจากที่ถึกอยู่แล้วบอกว่าให้ถึกเข้าไปอีกนะ แล้วก็ออก skill ให้มันแบบเร็วขึ้นไปด้วยนะคะ ตัวถัดไปนะคะจะเป็นตำแหน่งกองกลางของทีมนะคะ ตัวแรกนะก็จะเป็นตัวนางฟ้าทะเลนะคะ อยู่ในระดับ Legendary เนาะนางฟ้าทะเลตอนนี้ของเราอยู่ที่เลเวล 60 นะคะ ดาวก็อยู่ที่ประมาณ 1 ดาวนะคะสำหรับตัวท็อปปิ้งที่เราใส่กับคุกกี้นางฟ้าทะเลตัวนี้นะ เราใส่เป็นท็อปปิ้งลดความเสียหายเป็นหลักทั้ง 5 ชิ้นเลยนะคะ ทั้ง 5 ชิ้นเราก็บวก 12 เต็ม max เลยนะ พลังต่อสู้ของตัวนางฟ้าทะเลตอนนี้นะ อยู่ที่ประมาณ 140,000 นะคะ พลังชีวิตอยู่ที่ประมาณ 74,000 นะคะ แล้วก็พลังโจมตีอยู่ที่ประมาณ 38,000 นะสำหรับตัวเอฟเฟกที่เราจะเน้นให้กับตัวท็อปปิ้งอันนี้นะ เราจะเน้นไปที่ลดความเสียหายเป็นหลักนะคะ ด้วยความที่ว่าตัวเนี้ยมันก็แทบจะเรียกว่าเป็นตัว damage รองของทีมก็ว่าได้เนาะตัวเนี้ย เราก็อยากจะว่าให้เป็นตัวที่มันถึก เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่มี skill ที่แบบว่าแรงมากๆนะตัวหนึ่งอะเพราะว่าให้มันถึกเพิ่มมากขึ้นดีกว่า เราก็เลยใช้เป็นตัวท็อปปิ้งอันนี้นะคะ ตัวถัดไปนะคะจะเป็นตำแหน่งกองกลางอีกตัวหนึ่งนะ จะเป็นตัวน้องฉลามเชอร์เบตนะคะน้องฉลามเชอร์เบตตอนนี้อยู่ที่เลเวล 60 นะคะ ดาวก็ปั้นมาอยู่ที่ประมาณ 3 ดาวนะสำหรับตัวท็อปปิ้งที่เราใส่ให้กับน้องฉลามเชอร์เบตตัวนี้นะ เราใส่เป็นท็อปปิ้งโจมตีทั้ง 5 ชิ้นนะคะ ทั้ง 5 ชิ้นก็บวก 12 เต็ม max เลยนะ พลังต่อสู้ของตัวน้องฉลามเชอร์เบตตัวนี้นะ อยู่ที่ประมาณ 170,000 นะคะ พลังชีวิตก็อยู่ที่ประมาณ 80,000 เนาะ ส่วนพลังโจมตีนะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 48,000 นะคะเรียกได้ว่าตัวน้องฉลามเชอร์เบตเป็นตัว damage หลักของทีมเราก็ว่าได้นะสำหรับตัวนี้นะ สำหรับเอฟเฟกต์ที่เราจะเน้นให้กับตัวท็อปปิ้งนี้นะคะ เราจะเน้นไปที่พลังโจมตีเป็นหลักนะ เพราะว่าอย่างที่บอกเราจะให้ตัวน้องฉลามเชอร์เบตเป็นตัว damage หลักของทีม แล้วก็จะมีน้องโจมตีแรงๆเพิ่มไปอีกนะ ตำแหน่งถัดไปนะคะ จะเป็นตำแหน่งแนวหลังของทีมนะ ตัวแรกนะคะ จะเป็นตัวคุกกี้เพียววานิลานะคะ เป็นคุกกี้ระดับ Ancient นะคะ อยู่ที่เลเวล 60 นะ ตอนนี้เพียวก็อยู่ที่ประมาณ 3 ดาวนะคะสำหรับท็อปปิ้งที่เราใส่กับคุกกี้เพียววานิลาตัวนี้นะคะ เราใส่เป็นท็อปปิ้ง cool time ทั้ง 5 ชิ้นเลยนะ ทั้ง 5 ชิ้นเราก็บวก 12 เต็ม max เลยนะคะ พลังต่อสู้ของตัวเพียวนะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 86,000 นะคะ พลังชีวิตอยู่ที่ประมาณ 95,000 นะ แล้วก็พลังโจมตีอยู่ที่ประมาณ 16,000 นะคะสำหรับตัวเอฟเฟกที่เราจะเน้นให้กับตัวท็อปปิ้งอันนี้นะ เราจะเน้นไปที่ cool time เป็นหลักนะ ด้วยความที่ว่าตัวเพียวมันเป็นตัวสายรักษาเนาะ เราก็อยากจะให้ออก skill บ่อยๆเนาะ heal ให้เพื่อนได้บ่อยๆหน่อยเนาะ ตัวถัดไปนะคะจะเป็นตัวสุดท้ายของทีมนะ จะเป็นคุกกี้รสชะเอมนะคะ ชะเอมตอนนี้อยู่ที่ระดับ epic นะคะ อยู่ที่เลเวล 60 นะ ดาวก็ปั้นอยู่ที่ประมาณ 5 ดาวนะคะสำหรับตัวท็อปปิ้งที่เราใส่คุกกี้รสชะเอมตัวนี้นะคะ เราใส่เป็นท็อปปิ้ง cool time ทั้ง 5 ชิ้นนะ ทั้ง 5 ชิ้นเราก็บวก 12 เต็ม max เลยนะคะ พลังต่อสู้ของตัวชะเอมนะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 170,000 นะคะ พลังชีวิตอยู่ที่ประมาณ 71,000 นะ แล้วก็พลังโจมตีอยู่ที่ประมาณ 36,000 นะคะสำหรับตัวเอฟเฟกที่เราจะเน้นให้กับตัวท็อปปิ้งอันนี้เราจะเน้นไปที่ cool time เป็นหลักนะ ด้วยความที่ว่าเราอยากจะให้ตัวชะเอมออก skill บ่อยๆ เพราะว่ามันมี buff ที่เราอยากจะได้เนาะสำหรับสมบัติที่เราจะเลือกใช้นะคะ เราจะใช้เป็น 3 ตัวหลักนี้เลยนะคะ ตัวแรกนะจะเป็นตำราพิชิตศึกของผู้แสวงบุญนะคะ ตัวนี้จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับคุกกี้ทั้งทีมเลยนะ ตัวที่2นะคะจะเป็นเขาขวาของวิญญาณเฝ้าประตูนะคะ ตัวนี้จะเพิ่มพลังป้องกันให้กับคุกกี้ทั้งทีมนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็นนาฬิกานุ่มนิ่มของเจ้าชายเยลลี่หมีนะ ตัวนี้จะเป็นการช่วยลดระยะการ cooldown ของตัว skill นะคะ ด่านความมืด 11-27 นี้นะ จะเป็นด่านที่เราจะต้องเจอบอสนะ บอสที่เราจะเจอในด่านนี้นะคะ จะเป็นบอสคุกกี้รสราสเบอร์รี่นะคะสำหรับตัว skill ของบอสอันนี้นะ เราจะเจอทั้งหมด 3 skill ด้วยกันนะคะสำหรับตัวบอสนะ skill แรกนะคะ จะเป็น skill เรเปียโจมตีนะ ตัว skill อันนี้จะสร้างความเสียหายแก่คุกกี้แนวหน้า 1 ตัวนะคะ skill ที่2นะจะเป็นเพลงดาบราสเบอร์รี่นะคะ ตัว skill อันนี้จะมอบ debuff ลดพลังโจมตี แล้วก็สร้างความเสียหายแก่คุกกี้ที่มีพลังโจมตีสูงสุด แต่ถ้ามองจากในทีมของเรา เราคิดว่าน่าจะเป็นน้องฉลามเชอร์เบตนะ จะโดนตัวเดียวหนักแบบหนักๆเลยนะสำหรับตัว skill นี้คือน่าหวั่นใจเหมือนกันนะ skill สุดท้ายนะคะจะเป็น triple hit นะ อันนี้จะสร้างความเสียหายแก่คุกกี้แนวหน้า 3 ตัวนะคะ ถือว่าเป็น skill แห่งการแทงก็ว่าได้นะสำหรับตัวราสเบอร์รี่ตัวนี้เนาะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มการต่อสู้กันเลยดีกว่านะ มาลองดูนะว่าทีมที่เราเลือกใช้แล้วเจอกับบอสเนี่ย พอต่อสู้แล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราเล่น auto ไปก่อนนะคะ ตอนเจอลูกน้องนะ แต่ว่าตอนเจอบอสของบอสราสเบอร์รี่อ่ะ เดี๋ยวเราจะกดเล่นเองนะ อันนี้เราก็ไล่ skill ไปตามนี้เลยนะคะ นี่ นี่แหละนี่ไงโอ้ยมันติดพิษด้วยอ่ะ เอ้ย แมงมุมพิษนี่ก็ทำให้เราติดพิษนิดหน่อยเนาะ เอ้ย นี่เจอเสือ เอ้ย เอ้ย พิษอีกแล้ว เนี่ยเจอตันเป็นไงล่ะ นั่นแหละ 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 โอ้ย พิษอีกแล้ว พิษอีกแล้ว เอ้ย บับโล บับโล เจอลูกน้องเอมไง อันเนี้ยเดี๋ยวเป็นเจอ phase ที่3นะคะ หลังจากจบ phase นี้เราจะไปเจอ phase สุดท้ายก็คือจะเป็น phase ของบอสเนาะ นั่นแหละ มาเปิดมาคือตันเอาซะเลยเลยกัน นั่นแหละ นั่นแหละ ลงจากรถมาซะหน่อย ลงมา ลงมา นั่น โอ้โห เหมือนมันตันเรา อย่ายอม อย่ายอม นางฟ้าทะเล นั่นแหละ ตันซะหน่อย ตันเราเราก็ตันมันกลับอย่างเงี้ย ไอ้เหลือ2ตัวสุดท้ายละเอ้ย ตัวเดียว ตัวเดียว ลุม ลุม นั่นแหละ อันนี้เดี๋ยวไปเจอบอสนะคะ เดี๋ยวเรากดเล่นเองนะ แต่ว่าเราจะกดไว้แค่4ตัวนะ ยกเว้นน้องฉลามเชอร์เบตไปก่อนนะคะ น้องฉลามเชอร์เบตอะเราจะรอ skill ตอน skill บอส skill ที่2นะ นี่เดี๋ยวสังเกตดีๆนะคะ ตอน skill ของบอสนะ ท่าของบอสอะ นี่ต่อไป นี่ เมื่อกี้อาจจะสังเกตไม่ทันนะ เป็นท่า skill ของ skill ที่2นะ เพราะว่าพอบอสออก skill ที่2ปุ๊บเราจะกด skill ของน้องฉลามเชอร์เบตหลบทันทีนะ ไม่งั้นน่ะ พอโดนแล้วอ่ะน้องฉลามเชอร์เบตแบบมีโอกาสตายได้เหมือนกันนะ ถ้าเพื่อนไหนอะโดนแล้วอ่ะอาจจะถ้าตายอ่ะอาจจะเริ่มเล่นใหม่ได้เลยนะ เพราะว่ามันเสียเวลามากเลย เพราะว่ามันจะใช้เวลานานสำหรับตอนตีบอสนี้นะ อันนี้เราก็วนตามนี้เลยนะคะ นี่ เดี๋ยวรอดู skill อีกรอบนะ นี่ที่เป็น นี่จะเป็น skill ที่2นี่เราก็จะกดแบบเมื่อกี้เนาะ นี่รอช้านี่จะเป็น skill ที่3นะคะ skill แรกอะสังเกตง่ายๆนะ ก็จะเป็นแบบว่าท่าของตัวราสเบอร์รี่อะบอสราสเบอร์รี่มันจะแบบว่าจิ้มๆหน่อยๆเนาะ ส่วน skill ที่2อะมันจะชูดาบขึ้นมาแบบว่าข้างหน้าเนาะแล้วค่อยชาร์จพลังนะคะ ส่วน skill ที่3ก็อย่างที่เห็นน้องก็จะแบบว่า เป็นตัวหลอดทั้งอย่างเงี้ยเนาะ นั่นแหละ นั่นแหละ นี่จะเป็น นี่ นี่จะ skill แรกนะ เดี๋ยวรอดู นี่รอดู skill ที่2นี่เห็นไหม แล้วก็เราก็กดหลบแบบเมื่อกี้เนาะ นี่ ต่อไปจะเป็น skill ที่3นะคะ นี่จะเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้เราก็จะวน skill แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ step นี้เนาะ แล้วก็จะรอ เอาจริงๆก็คือสังเกตว่าต้องระวังคือตัว skill ที่2ของตัวบอสจริงๆนะ นี่ พอ skill ที่2มาเราก็จะหลบแบบเมื่อกี้เนาะ นี่จะเป็น skill ที่3นะคะ นี่ บอสใกล้ตายแล้วอ่ะอุ้ยลุมสิ ลุมสิเอ้ย นี่ อีกครั้งน่าจะได้นะ นี่รอ นี่เรียบร้อย สำหรับ damage ที่ทำได้ในรอบนี้นะคะ อันดับหนึ่งนะก็จะเป็นน้องฉลามเชอร์เบตนะคะ ตัวเดียวล่อไป 3 ล้านเลยนะรองลงมาก็นะจะเป็นตัวนางฟ้าทะเลแล้วก็ตัวชายเอมเนาะแล้วก็จะเป็นตัวน้องเคฟนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปแนะนำทีมลงด่านสำรวจความมืด 11-27 นี้นะ คิดว่าน่าจะโอเคพอสมควรนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆไหนมีทีมไหนที่น่าสนใจและอยากจะแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ หรือว่าจะเข้ามาพูดคุยออกคุยเล่นกันก็ได้นะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ